ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเอากล้องก่อน อ่ะ วันนี้เป็นวันที่หกนะครับ เดือนสิงหานั่นเองนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห วันจันทร์ วันจันทร์ วันจันทร์มันก็ไม่ธรรมดานะครับ อื้อหือ เดือดจริงๆ เดือดเกินนะครับ หลังจากนอนฟาร์มไปก็คือวันศุกร์ผมว่าเดือดแล้วนะครับ วันจันทร์นี่เดือดกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันใน เอ่อ time frame สี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ที่ ที่เราวางแผนแล้วก็คุยกันไว้เนาะ อ่ะ ทุกคนน่าจะจำรูปภาพประมาณนี้ได้อยู่นะครับ ก็คือ เอ่อ บริเวณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจำได้เนาะ น่าจะต้องเป็น time frame หนึ่ง หนึ่งชั่วโมง น่าจะชัดเจนกว่า อ่ะ เมื่อวานนะครับ ก็คือวันที่ห้านั่นแหละนะครับ ผมได้ให้แนวต้านเอาไว้ที่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย เอ้ย ผมผิด สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะครับ จนถึง ห้าสิบแปด ก็คือในเลนนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยมันจะมีโซนที่เรียกว่าเป็นเหมือนเป็นแนวรับนิดนึงแหละ ซึ่งมันถูกทำลายด้วย imbalance แท่งนี้เนาะ ซึ่งผมก็จะรอโซนในการเข้าออเดอร์ฝั่ง S ก็คือบริเวณนี้นั่นเลยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับผมเองก็ได้เข้าลงสนามเขาด้วยนะครับ ก็คือรันลงไปเนี่ยประมาณ แปดพัน จุดนะครับ ก็ อืม นะ เหตุผลแล้วกันนะ ที่ผม ที่ผมเลือกที่จะถือรันลงไปเลย ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยมันจะมีการ rebound ขึ้นมาแบบ ตอนแรกมันลงไปก็ ก็ประมาณหนึ่งนะ ถ้าเกิดจาก high เนี่ยมันลงมาก็ประมาณ สองสามพัน ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็ได้มีการ rebound ขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ปิดนะ เหตุผลก็คือผมเองอ่ะเชื่อ เชื่อในมุมมองว่าโอเคแหละ มันมีแท่ง imbalance ที่แต่เดิมเนี่ยมันเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างแบบขึ้นมาตลอดเลยแข็งแรงมากๆนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีแท่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแท่ง imbalance แท่งนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยได้ให้มุมมองเอาไว้ว่าแบบ เออ ถ้ามันมีแท่งแบบนี้มาเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีคนถามผมแหละว่า เออ นบครับ มันจะต้องกลับตัวขึ้นไปต่อไหม มันจะต้องไป break high ต่อไหม ซึ่ง อืม มันก็เหมือนนะ มันก็เหมือนจะขึ้นนะครับ แต่ว่าการที่เรามีการตีกรอบแล้วก็โฟกัสเอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย ก็คือบริเวณนี้นะครับ เขาเรียกว่าโซน เอส เอ็น อาร์ นั่นเองนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าโซนเนี้ยสำคัญนะครับ แต่ว่าบางคนชอบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มี ยังไม่มีประสบการณ์แล้วกัน ก็เลยยัง ยังขาดความรู้ไปอยู่ว่ามันควรเข้าดีไหมนะครับ เพราะว่าโซนนี้ที่ ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันหาได้ยากนะครับ นานๆจะเกิดขึ้นที ซึ่งผมเองตัดสินใจเชื่อตัวเองนะครับว่า เออ จุดนี้แหละ เราน่าที่จะ run position ได้ค่อนข้างไกล ก็เลยเลือกที่เลือกที่จะลอง run ดู ซึ่งเมื่อวานนะครับ เอ่อ ไม้ที่ผม run ไกลสุดเนี่ย ก็คือไม้นี่แหละประมาณ แปดพัน จุดนะครับ ก็คือเข้าตรง ห้าสิบสอง เนาะ แล้วก็ นี่แหละ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ สองสามเจ็ดเอ็ด ก็คือประมาณ แปดพัน จุดนะ lot size เนี่ยผมไม่เล่นใหญ่นะ ต่อให้พอร์ตผมจะใหญ่ก็เถอะนะ แต่ผมก็เล่นแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาโฟกัสก็เลย จริงๆผมตั้งตะข่ายเป็น เป็น เป็นออเดอร์ที่ ที่วางเป็นแบบเป็นชุดไว้นะครับ แต่ว่าอีกไม้หนึ่งเนี่ยเจ็บใจมากนะครับ เห็นไหมฮะ <laughs> นิดเดียวนะครับ ผมเนี่ยเกือบจะได้นะครับ อีกนิดนึงเนี่ยครับ แต่มันไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเจ็บใจสุด ผมยังตั้งไม้อันแท่ง ไอ้ไม้แท่งนี้เอาไว้อยู่เลยนะครับ ก็นะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ารันตามแผนนะครับ ก็คือคนในกลุ่มก็น่าจะได้ profit กันไปเยอะพอสมควรนะครับ เพราะเมื่อวานเนี่ย หลายๆท่านหรือว่าหลายๆ หลายๆมุมมอง หลายๆกลุ่มแล้วกัน อาจจะมองว่าแท่งนี้ก็แท่งกลับตัวขึ้น ถามว่ามันใช่ไหม มันใช่แหละ แต่ว่า เอ่อ ด้วย ด้วยปริมาณแล้วกันนะครับ ของแท่งเทียน แต่ทุกคนลองดูนะ อันนี้ สองพันห้าร้อย เนาะ กับแท่งนี้นะครับ อ่ะ แท่งสีฟ้าเมื่อกี้มันคือ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าแท่งสีแดงเนี่ยมันคือ สี่พันห้าร้อย ผมให้ดูระยะนะ ผมไม่ได้ให้ดูว่าความหนาไกลมันเท่าไหร่ แต่ถามว่าตรงนี้คือมันคือแท่งแท่งเทียนกลับตัวแบบที่เป็นอุดมคติเลยไหม มันก็ใช่ครับ ถ้าเกิดใครที่เล่นในระยะสั้น ถามว่าได้กำไรไหม ก็ได้ อาจจะปิดแท่งปุ๊บ โอเค รอย่อแล้วเข้า ก็ได้นะ สามพันห้าร้อย อืม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดใครที่ติดตามผมตั้งแต่ช่วง Non-Farm อ่ะ ผมจะบอกว่าการ retest zone นะครับ การ retest neckline ที่ ที่ผมตีไว้ให้พวกนี้ อืม มันน่าสนใจนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะเห็นว่า Channel ที่ผมตีไว้เนี่ย ผมยังไม่ได้ลบทิ้ง เนื่องจากมันยังคงใช้งานได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย อย่าง อย่างเมื่อวานเนาะ ราคาได้มีการลงไปนะครับ แล้วก็วกกลับขึ้นมา แถวๆนี้อาจจะทะลุบ้างนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ false break นั่นเองนะครับ ก็คือเขาไม่ได้มีการปิดแท่งที่เหมือนแบบเป็น เป็นแท่ง imbalance แบบใหญ่ๆขึ้นไปเลยเหมือนแท่งนี้เนาะ เนี่ย เหมือนแท่งนี้ไม่ใช่นะครับ อืม และอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นสังเกตนะครับ จังหวะที่เขาลงมาเนี่ย แล้วเขา rebound กลับนะครับ ยังอยู่ในโซนของ Channel อยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ใช้เป็นจุดอ้างอิงได้นะครับ ในการที่เราจะเข้า ออเดอร์ฝั่ง sell เพิ่มนั่นเองนะครับ เป็นการเติม follow ไม้นะครับ แต่เมื่อวานผมไม่ว่างจริงๆนะ อ่ะ วันนี้เนี่ยราคาก็ได้มีการเทลงไปอีกนะครับ เนี่ยลงมาปุ๊บเลยอย่างนี้ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมา เห็นไหมครับว่ายังคงใช้ตัวของ Channel ที่มันวิ่งแบบคาบไปแล้วอ่ะวิ่งแบบทะลุไปอย่างนี้ได้แล้ว ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นมา retest ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ประมาณหกโมงสี่สิบห้า สี่สิบสามนะครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่ครับ ที่ราคาเนี่ยจะเป็นการปรับตัวลงได้นะครับ ระยะ ที พี เนี่ยก็มองไว้ที่แถวๆ high เดิมก่อน เอ้ย low เดิมก่อนได้นะครับ ก็ low เดิมอยู่ที่ประมาณสัก สองสามเก้าศูนย์ นะครับ อาจจะบวกลบได้นะครับ สองสาม เหรียญ หรือถ้าเกิดใครที่อยากจะลองถือ run ไปเลยได้ไหมก็ได้ครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องมีการ sideway ออกข้างอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วค่อยปรับตัวลง อาจจะออกข้างอยู่ในช่วงนี้ อาจจะบีบไปบีบมา หรืออาจจะค่อยๆวกบีบลง หรือบีบขึ้นก็ได้ครับ แล้วแต่ แต่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นการ sideway อยู่ในกล่องประมาณนี้นะครับ อยู่ใน range ประมาณนี้ก่อน ซึ่งค่อนข้างกว้างครับ เราก็อาจจะหามุมมองหรือหาจุดกลับตัว ก็คือบริเวณพวกนี้แหละ ในการเป็นในการจุดกลับตัวเล่นนะครับ แต่ก็คงให้ดูนะครับ frame เล็กๆที่เล็กกว่านี้นะครับอ่ะขออนุญาตเคลียร์ โอเคนะครับอืมเดี๋ยวเราเปิดโซนของเรากันก่อนนะครับ ระยะสั้นนะครับ ก็คือทุกคนลองดูโซนตรงนี้เนาะ ระยะสั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคายืนอยู่เหนือ สองพันสี่ร้อย นะครับ ก็อาจจะลองพิจารณาดูได้ครับว่า สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ หรือ สองพันสี่ร้อย ต้นๆ ก็มองไป สองพันสี่ร้อย กลมๆเลยก็ได้นะครับ ว่าราคาเนี่ยมีสิทธิ์นะครับ ที่อาจจะมีการยืนอยู่เหนือสักระยะหนึ่ง ยืนสักพักหนึ่งแหละนะครับ หรืออาจจะมีการ rebound สัก ห้าร้อย จุดถึง หนึ่งพัน จุด ซึ่งเมื่อวานเองอ่ะผมก็ให้ key นี้ไว้เหมือนกันก็คือ ห้าสิบสาม เนาะ ก็จะเป็น key เดียวกัน สุดท้ายราคาก็มีการยืนได้เลย แล้วก็ลงไปเลยอะไรเงี้ย อืม แต่หนักๆหลักๆแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะให้ทุกคนโฟกัสหน้า หน้า หน้า sell ซะมากกว่า เพราะว่าเนื่องจากโมเมนตัมมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราลองตี channel ลงมาขำๆดูได้นะครับ อ่า ตีมาอย่างนี้ อ่า ตีให้ทะลุไปเลย เห็นไหมครับว่า trend line เนี่ยมันมีการทดสอบกันแล้ว หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ สอง ครั้ง ซึ่งครั้งที่สามนะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็อยู่ที่ราคาประมาณสัก สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เห็นไหมครับว่าแต่แถวเนี้ยเราจะใช้เป็นจุดอ้างอิงเพิ่มเติมได้อีก ในกรณีที่ราคาเนี่ยมันทะลุขึ้นมานะครับ ตอนนี้ที่ราคายังไม่ผ่านเนี่ยมันคือ low เดิมนะครับ เห็นไหมครับ low เดิมเลยเนี่ยชนครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ยังคงเชื่อได้อยู่ครับว่า low ตรงนี้เนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับในสักระยะหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการ rebound ขึ้นมานะครับ ลงไปครั้งแรกตรงนี้ตรง key เรานะครับ แล้วก็ อาจจะ rebound ขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็น divergence ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอ rebound ขึ้นมาปุ๊บ อ่า ชนแล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลงแบบนี้นะครับ ตาม step ของเขานะครับ อืม เราคิดว่าเป็นรูปภาพประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนแนวรับที่อยู่แบบถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเขาทะลุลงไปเลยนะ ก็อาจจะมองว่าที่ low เดิมของของที่อยู่ใกล้สุดเลยครับ time frame หนึ่งชั่วโมงก็คือ สองพัน ประมาณสัก เดี๋ยวก่อนนะ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ ก็พยายามมองเป็นกรอบ สิบ เหรียญเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ว่าราคาเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลงเป็นตามตามลำดับนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย อย่างเช่น เออ มีคนถามผมอีกแหละว่ามันลงแรงขนาดนี้แล้วนะครับ เราจะไปหารับตรงไหนลงถึงไหนอะไรเงี้ย ลองให้ทุกคนคิดไว้ง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าเขาลงแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนมองเป็นกรอบ สิบ เหรียญแล้วมีการแบ่งเก็บ สมมุติถ้าเกิดคุณเข้าไป ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย คุณอาจจะแบ่งเก็บก็ได้ครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ ตรงนี้ไม้นี้เก็บ สิบ เหรียญนะ อีกไม้หนึ่งเก็บ สิบ เหรียญนะ อืม เวลาเราไปถึงฝั่งฝันแล้วอ่ะ เราจะได้แบบไม่ต้องไปกังวลหรือไปซีเรียสนะครับ โอเค นะครับ เมื่อวานมีประมาณนี้เนาะ ในตัวของทองคำ แล้วก็ เอ่อ เมื่อวานผมรู้สึกว่าผมจะพูดในตัวของคู่ เอ ยู ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ผมขออนุญาตดูก่อน อ๋อ อี ยู ลืมเลยนะครับ โอ้โห เปิดมาก็พุ่งแบบนี้ ชื่นใจนะครับ มีใครได้หรือเปล่า ไม่มีหรอก เพราะว่ามันไม่ได้ย่อนะครับ <laughs> มันย่อมาแค่แนวรับแรกนะครับ เห็นไหม แนวรับแรกก็คือโซนนี้ โซนสีเขียว ที่ ที่เรา ที่เราคุยกันไว้ ผมจำได้อยู่ เนี่ย มันย่อมาแค่โซนแรกนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้วิ่งหวือหวาเหมือน เหมือนทองคำเขา คือเอาง่ายๆ อะไรที่มันมี ยู เอส ดี ตามหลังอะนะครับ ตามหลังเนี่ยก็คือจะบินหมดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าไอ้พวกนี้มันบินนะครับ ทองคำก็อ่ะทุบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันวิ่งผกผันกันก็คือสมมติว่า โอ้ ค่าเงินมันเพิ่มนะครับ เงินจำนวนเงินเนี้ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ มูลค่าของทองคำมันก็จะ drop ลง อันนี้คือสิ่งที่นบจะพูดให้เราเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่าเวลาเราเห็นว่าเออ อย่าง อย่างเช่นแบบค่าเงินมัน โอ้โห ยู เจ อย่างเงี้ย ขึ้น ทำไมทองลง หรือ ยู เจ ขึ้น ทองก็ขึ้น อะไรเงี้ย บางทีมันก็มีการวิ่งตามกันนะ แต่ว่าโดยหลักความเป็นจริงแล้วนะครับ มันจะต้องวิ่งผกผันกัน เว้นแต่ว่าบางกรณี ที่ เอออาจจะเป็นการที่ ตลาดเอเชียเปิดอย่างเงี้ย อืม แต่ถ้าเกิดว่าช่วงกลางคืนที่เป็นช่วง เอ่อ ตลาดอเมริกาเปิดนะครับ ช่วง นิวยอร์ก เอ เอ็ม พี เอ็ม อะไรเงี้ย ที่เขาเริ่มเปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือ จะวิ่งผกผันกันซะส่วนใหญ่ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เนี่ย สี่ชั่วโมงนะครับ มันขึ้นไปถึง นี่แล้วนะครับ ตัวของ High แล้วนะครับ ก็อาจจะมีการย่อบ้างนะครับ เพื่อที่จะปรับตัวขึ้น ก็ให้ทุกคนดูตามแนวรับ ตามเดิมไว้ก่อนได้ นะครับ ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาย่อลงถึงด้านล่างเลยเนี่ย โอ้โห work เลยนะครับ ผมจะรอเข้าช้อนเลยนะครับ อืม อันนี้ตัวของคู่เงิน นะครับ ที่แถมไปให้ก็มองไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าที่ผมเห็นเนี่ยใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย คือ จะมองเป็น engulfing bearish ได้ไหมนบคิดว่าน่าจะพอได้นะครับ พอจะมองได้อยู่นะครับ แต่ว่า มันปิด ไม่ได้เต็มแท่งนะครับ แล้วก็ไส้เทียนของคู่นี้นะครับ มันเยอะเกินไปนิดนึง นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น engulfing จริงๆนะครับ มันจะเป็นแท่งที่ เหมือนแบบไม่ค่อยมีไส้อย่างเช่นอย่างเงี้ยเนาะ แท่งนี้ก็ไม่ค่อยมีไส้ แท่งนี้ก็ไม่ค่อยมีไส้ สุดท้ายเนี่ยปิดคุม สุดท้ายแล้วก็ วิ่งขึ้นไปเลย นะครับ ตาม step ซึ่ง การดูแท่งเทียนนะครับ จริงๆผมมี มีสอนอยู่แล้วนะครับ ในตัวของ private class ที่จะจัดขึ้น ทุกๆ ทุกๆเดือนนะครับ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยจัดวันที่ สิบเจ็ด ถ้าเกิดใครอยากสนใจอะไรเงี้ยก็ สามารถที่จะเข้ามาได้ นะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ อืม แต่ขอให้ ให้แคปตัวหน้าจอนี้มาด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ราคาที่ผมแจ้งไว้จริงๆ ราคา standard นะครับ จะอยู่ที่หก จะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แคปหน้าจอมาแล้วก็ บอกผมนะครับว่า โอเค อยากจะเข้ามาเรียนนะครับ ด้วย นะครับ ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอตรงนี้มาได้นะครับ แล้วก็ บอกผมนะครับว่ามาจากคลิปนี้คลิปนั้นนะครับ ผมจะได้มีส่วนลดให้ ซึ่งส่วนลดผมให้ค่อนข้างเยอะ นะ ขอแค่แคปมาเท่านั้นเองนะครับ อืม ผมจะให้ไปเลยนะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อย ไม่ได้บอกใครนะครับ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวของแผนทองคำ แล้วก็ตัวของ เอ่อ แผน อี ยู นะครับ เออ เดี๋ยวผมแถมให้อีกนิดนึงแล้วกัน ตัวของ บี ดี ซี นะครับ บี ดี ซี อื้อหือ ของจริง เมื่อวานทองลงก็หนักแล้วนะครับ บี ดี ซี ลงหนักกว่าเยอะ พูดเลยนะครับ หนักกว่าเยอะ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ คือช่วงเวลาโอกาสในการเข้านะครับ ก็แนะนำนะครับ แนะนำ แนะนำ แต่ถามว่าขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วกันนะครับ อืม อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการชักชวนแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามุมมองผมเนี่ย ผมเชื่อเลยครับว่าตรงนี้เนี่ยน่าสนใจในการที่เราจะเข้าออเดอร์นะครับ หาได้ยากนะครับ หาได้ยาก หาได้ยาก โอเคไหมครับ อ๋อ ก็เป็น Rally Base Rally นะครับ เป็น demand ชุดหนึ่งนะครับ แต่จริงๆ จริงๆอะ demand ต้องตีแค่นี้ แต่มันเหลื่อมๆไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยเอาจุดตัวนี้มาอ้างอิงด้วยนะครับ เป็นจุดของ เอ่อ High เดิมนะครับ High เดิมที่เขาทำไว้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นโซน เอส เอ็น อาร์ ด้วย นั่นเองนะครับ อืม ก็มองภาพไกลๆไว้ก่อนนะครับ ซึ่งแผนจริงๆเนี่ยของผมเนี่ย ผมมองไว้ใน ในชาร์ตนี้นะครับ นี่ มันคือ bullish flag นะครับ ซึ่งถามว่าหลุดกรอบไหม ไม่ได้หลุดกรอบนะครับ เนี่ย bearish เอ้ย พูดผิด bullish flag ครับ bullish flag ใช่ไหม ผมพูด ผมพูดผิดเนาะ ผมพูดคำว่า bullish นะครับ ผมตั้งใจว่าจะพูดคำว่า bullish flag bullish bullish flag คือ pattern ในการไปต่อของราคานะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาก็ลงมาทะลุกรอบบ้างนะครับ แต่ก็มีการดึงกลับ ซึ่งราคาต่ำสุดที่ผม ที่ผมเห็นหน้างานนะนะ ตอนประมาณสักบ่ายโมงอ่ะ ก็คือตอนนั้นน่ะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ผมก็ช้อนตรงนั้นเหมือนกันนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน เพราะว่า รอมานานมากแล้วนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยว่ามันจะมาไหมไม่มานะครับ ผมก็เลยช้อนเข้าไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ อืม ประมาณ สิบ เกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็ลองถือๆกันดูนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสินทรัพย์ในอนาคตที่ ที่ดีนะครับ อืม อาจจะเข้ามาแทนตัวของทองคำได้นะครับ ใน ใน ในตัวของอนาคต แต่ว่าก็ต้องรอดูครับว่าทองคำมันก็มี demand ที่ ที่คนยุคก่อนหรือเขาเชื่อกันอยู่แล้วว่ามันจะเป็นสินทรัพย์ที่อะไรเงี้ยเนาะ ก็แล้วแต่ logic นะครับ แต่ผมก็เล่นทุก ทุกตัวนั่นแหละนะครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าใครมีมุมมองอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาแชร์ได้นะครับ หรือว่ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมเนี่ยเข้ามาแชร์ หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ จริงๆในนั้นน่ะจะมีทั้ง เอ่อ แพลตฟอร์มอื่นๆของผมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็น ไลน์ นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็คุยกับผมได้นะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรหรือว่าใครได้กำไรนะครับ จากเมื่อวานที่ผมแชร์ไป สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าเมื่อวานบวกเยอะมาก บวก แปดพัน แบบบวกเยอะๆอะไรเงี้ย บอกผมได้นะครับ ผมจะยินดีแล้วก็รู้สึก เป็นการขอบคุณผมมากเลยนะครับ โอเค โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะเข้า อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ หรือว่าอยากจะเรียนในคลาสวันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ ตอนนี้มีคนลงเรียนแล้วประมาณ กี่คนนะ สี่ห้า ท่านครับ ซึ่งผมรับได้ไม่เยอะ ผมรับได้เต็มที่ประมาณ สิบเอ็ด ท่านนะครับ น่าจะไม่ถึงด้วยนะครับ สำหรับ สำหรับออนไซต์ ก็ รีบทักกันเข้ามานะครับ เดือนละครั้ง ผมมีเวลาให้แค่นั้น นะครับ ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็อาจจะต้องไป ครั้งถัดไปนะครับ ซึ่งอาจจะขยับขึ้นไปอีกนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกัน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ